สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสารานุกรมคนชอบหนังเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวอนิเมะนะครับผมนะฮะที่กำลังจะออกจากช่องช่องหนึ่งนะครับ นั่นก็คือรักษาหนูหน่อยคุณหมอมอนสเตอร์นะครับอนิเมะเรื่องนี้นะฮะเป็นอนิเมะที่เอ่อ ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยดังแต่สำหรับผมผมว่าค่อนข้างดีนะครับไม่ดังแต่ดีนะครับไหนใครยังไม่เคยดูเรื่องนี้กันบ้างฮะผมไม่รู้นะฮะผมอ่านชื่อภาษาญี่ปุ่นไม่ค่อยออกนะครับผม โอเคฮะงั้นก็รีบไปดูซะนะเพราะว่าตอนนี้ นะครับมีให้ดูฟรีถูกลิขสิทธิ์ที่ช่อง Muse Thailand นะครับแถมตอนนี้เนี่ยมีมัดรวมตอนนะครับคาดว่าน่าจะหมดสัญญาในไม่ช้ารีบไปดูนะไม่งั้นเดี๋ยวเขาเอาออกนะครับผมแล้วก็เขาไม่ได้จ่ายนะครับโฆษณาให้ฟรีนะครับเพราะว่า เป็นช่องทางที่ถูกลิขสิทธิ์นะครับผมสนับสนุนอยู่แล้วนะฮะ เรื่องนี้เนี่ยเป็นอนิเมะแนวแฟนตาซีฮาเร็มครับ service คนดูค่อนข้างเยอะนะครับใครดูก็ใส่หูฟังนะครับ ไม่งั้นทุกสายตาจะมองมาที่คุณแถมเรื่องนี้มี light novel แปดถึงเก้า เล่มมีแปลไทยด้วยนะครับลิขสิทธิ์แท้หาซื้อได้ นะครับสาย service นี่อาจจะถูกใจเลยครับถูกใจแบบสุดๆเลยฮะแต่ถ้าถามว่าอนิเมะกับ light novel อันไหนสนุกกว่า ผมว่า light novel สนุกกว่าว่ะอนิเมะน่าจะทำออกมาเพื่อโปรโมทมากกว่านะครับแต่ใครสายแนว service อนิเมะเรื่องนี้เนี่ยทำมาเพื่อพวกคุณโดยเฉพาะนะครับผม เนื้อเรื่องนะครับก็เฉยๆนะครับใครสายเนื้อเรื่องก็ ปล่อยผ่านได้นะครับไม่ต้องดูก็ได้แต่สำหรับดูคลายเครียดอันนี้ได้ครับการดำเนินเรื่องนี้ก็สับสนสลับกันไปงุนงงบ้างเล็กน้อยนะครับเป็นอนิเมะที่ปูเนื้อเรื่องของแต่ละตัวละครออกมาในหนึ่งตอนบ้างจบในสองตอนบ้าง นะครับแต่โดยรวมเนี่ยเขาขาย service ล้วนๆครับอย่าหวังเนื้อเรื่องครับใครดูหวังเนื้อเรื่องนี่ก็อย่าคาดหวังเลยฮะส่วนใครดูคลายเครียดผ่อนคลายอยากได้อะไรมากระตุ้นอยากได้อะไรมาแบบเออทำให้กระชุ่มกระชวยหัวใจนะครับอยากอยากมีเอ่ออารมณ์ต่างๆนะครับก็แนะนำนะฮะอนิเมะเรื่องนี้นะครับผมเอาจริงๆเรื่องเนี้ย นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับหมอกับคนไข้ใช่ไหมเออ นะครับ แต่ว่าเรื่องเกี่ยวกับหมอกับคนไข้เนี่ย ก็จะสยิวสยิวบ้างนะฮะเรื่องนี้ที่บางครั้งดูจะผิดจรรยาบรรณคนเป็นหมอไปนิดหน่อย นะครับแต่อย่าคิดมากฮะอนิเมะก็คืออนิเมะการ์ตูนก็คืออนิเมะนะฮะเออการ์ตูนก็คือการ์ตูนโทษทีการ์ตูนก็คืออนิเมะนี่คืองงอนิเมะก็คือการ์ตูนเออการ์ตูนก็คือการ์ตูนครับอย่า เอ่อไป sensitive อย่าไปคิดมากครับการ์ตูนทำเพื่อมาให้เราสนุกสนานกับกับการดูมีอรรถรสมีความสุข นะครับผม ก็มันแค่ผิดจรรยาบรรณหมอในเอ่อเรื่องเรื่องความเป็นจริงฮะ ยาวความเป็นจริงมาเหมารวมกับการ์ตูนครับมันไม่เหมือนกันฮะแต่ว่าเรื่องนี้ก็ถือว่า soft ๆลงไปบ้างนะครับผม อย่าคิดมากครับอย่าคิดมากฮะ เพราะว่า เอ่อคนไข้เนี่ยที่มาส่วนใหญ่เนี่ยเป็น monster ครับพวก sensitive ก็คงจะเข้าใจนะฮะส่วนผมนี่เฉยๆครับดูคลายเครียดนะครับผมหมอกับหมอกับคนไข้คนไข้เป็น monster อันนี้ก็คงไม่คิดมากเนาะดูคลายเครียดไปฮะดูคลายเครียดไปเลยนะครับอย่าคิดมาก แต่พระเอกนี่ก็ถือว่าเป็นผู้ชาย แล้วก็เป็นหมอที่เป็นตัวอย่างเลยนะเป็นสุภาพบุรุษที่ซื่อตรงกับคนไข้นะครับแล้วก็ตามสไตล์ฮาเร็มเลยครับ มีคนหลงเยอะแยะสร้างฮาเร็มไปทั่วไปปักหมุดเขานะครับแต่ผิดหลักนิดหน่อยตรงพระเอกไม่ได้ชอบใคร นะครับก็อาจจะมีบ้างยกเว้นบางคนอาจจะมีบ้างนะฮะไม่ spoil ไปดูเอง น่าจะมีหวังมากพอสมควรนะไอคนคนนั้นเนี่ยแต่ว่าอย่าเอออย่าหวังมากครับมันเป็นแนวฮาเร็มอะไรพวกนี้ฮะก็อย่าหวังมากครับ แนวฮาเร็ม service คนดูแฟนตาซีที่ค่อนข้างแปลกนะครับ ฮะ มันแปลกมากนะครับแปลกพอสมควรเลยแหละนะครับแต่เพราะความแปลกๆนี่แหละฮะเลยทำให้ผมคิดว่านี่คือเรื่องแฟนตาซีที่แปลก ดีนะครับแปลกดีแล้วก็ค่อนข้างใหม่ นะครับแถมลายเส้นนี่ก็เอาเรื่องอยู่นะ สวยพอใช้ได้นะเหมาะกับแนวนี้นะแนวเอ่อฮาเร็ม แนว service เหมาะมากนะครับสตูดิโอก็ทำออกมาได้ดีครับสตูดิโอทำแอนิเมชันก็ออกมาได้ดีครับ นะโอเค ผมไม่พูดมากทำเพลงละมาให้ tier อนิเมะเรื่องนี้กันดีกว่านะครับอนิเมะเรื่องนี้นะครับผมให้ A บวกครับ แต่ว่าผมชอบนะให้ A บวกถึงมันจะน้อยสำหรับคุณแต่สำหรับผมก็ถือว่าเยอะ นะครับก็ผมชอบชอบ แต่ไม่ได้ชอบถึงขั้นนั้นขั้นที่แบบเออว้าว ต้องเป็นติ่งต้องอวยไม่ไม่ไม่ใช่ขนาดนั้นนะ เพราะว่าแค่มันไม่ใช่แนวของผมฮะผมเลยรู้สึกว่าให้ A บวกก็พอสำหรับใครที่ชอบแนวนี้ก็อาจจะให้เยอะนะครับแต่ผมนี่ให้แค่ A บวกก็พอมันไม่ใช่แนวผมฮะผมเลยสนุกกับมันไม่ค่อยได้ฮะเพราะว่ามันไม่ใช่แนวของผมขนาดนั้นนะฮะ แล้วก็ที่ชอบก็ชอบแค่ตัวละครแล้วก็การออกแบบตัวละครนะครับแล้วก็การ service นิดๆหน่อยๆนะฮะ ก็ service ในแบบที่ผมชอบนะครับส่วนเนื้อเรื่องนี่ก็เฉยๆครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันไปสุดได้ มันก็ไปไม่สุดครับมันสุดได้นะมันไม่สุดเหมือนสตูดิโอแบบกักเอาไว้ดีกว่าไปอ่านเออ light novel เอา นะครับแต่เข้าใจฮะสตูดิโอใหม่นะครับผลงานแรกๆแต่ทำออกมาได้ขนาดนี้นี่ ถือว่าเยี่ยมนะครับเยี่ยมเลยฮะสรุปก็ นะใครอยากดูก็ดูฮะไม่ดูก็ไม่เป็นไรฮะแต่แนะนำไว้ว่ามันผ่อนคลายคลายเครียดนะครับ ได้ดีเลยทีเดียวนะครับก็ไปดูกันซะก่อนที่อนิเมะ เอ่อก่อนที่เอ่อช่อง YouTube นะครับที่ถูกลิขสิทธิ์ Muse Thailand เขาจะเอาอนิเมะเรื่องนี้ออกนะครับเพราะว่าเขาเริ่มมัดรวมตอนแล้วแสดงว่าเริ่มน่าจะมีการ หมดสัญญานะครับผม นะฮะดูแบบถูกลิขสิทธิ์นะฮะแบบฟรีๆเลยฮะได้ที่ช่อง YouTube Muse Thailand นะครับ ก่อนเขาเอาออกไปนะครับรีบดูนะครับผมเขาไม่ได้จ่ายนะ นะครับแต่ว่าให้รีบดูนะอืมให้รีบดู เขาไม่ได้จ่าย
連続した僕の夏休みはやがて記憶回路のゲートでいくつかにちぎれて断続的な絵になったのです。銀河を旅する星の子らはパラサムニアの影みたい。抱えきれないくらいの歴史に浮かんでる。テカテカと君は流れ歌方のごとく消えてまた誰かの愛に触れて、それは君をかたどるでしょう。遠く深い水に。